อ่า
เอาละครับผู้ที่พี่น้องรอคอยครับหกหมื่นครับครึ่งเกินครึ่งแสนครับท่านผู้ชม นี่คือไทเกอร์ ดาวรุ่งต้นกล้ามวยไทยเพชรยินดีอีสานครับ โดยอาจารย์บอยอภิชาติพร้อมทีมงานครับคุณเอกบลพลรวยเพื่อนสอสิงห์ประภาครับผู้ช่วยประสานคู่มวย มาดูครับแดงนี่ซุปเปอร์ไนท์ครับ พี่น้องรู้จักดีครับรายนี้
โอ้สมัยก่อนที่บอกเลยว่าก่อนโควิดเนี่ย คิวยาวมาก
ซุปเปอร์ไนท์ ทอเทพเมืองเทียนซุปเปอร์ไนท์สิทธิ์จรูน
ครับ
นี่ครับ ทีมงานจากอำเภอวารินชำราบครับ
วันนี้มีครูอินคำเจริญนะคะนำทีม
ส่วนน้ำเงินนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์หม้อน้ำอลงกรณ์มวยไทยครับอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
นี่ก็ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับคู่นี้ ทางด้าน ชาติลำชีนี่ก็ วันนั้นชนะแตกโอ้ชนิดที่เรียกว่าน็อกไอ้เจ้าเพชรนิคมมานะครับใน ในจังหวัดอุบลนะครับ
ถือว่าคู่นี้ไม่มีใครกลัวใครละค่ะ
ครับ
อุบลชนศรีสะเกษ สำหรับเอกของเราในวันนี้นะ ฝั่งละสามหมื่นไปกับหกหมื่น โอ้เงินรวมๆกับแสนนะ
คู่นี้ครับบางทีอาจจะมีหล่นมีน็อกมีน้ำให้เห็นครับท่านผู้ชม
เออเก็บภาพสวยๆรายละเอียดช็อตเด็ดนะ
โอ้นัก
เออ
เออซุปเปอร์ไนท์นี่ก็ชนะเชิดมงคลมา ที่นับเฉพาะในอุบลนะครับ ส่วนชาติลำชีก็น็อกเพชรนิคม ศิษย์บ้านพิต้นกว่างหรือว่าเพชรนิคมสันติอุบลมานะครับ
อ่าใช่ นี่ก็ ล้วนแล้วนะคะอุบลศรีสะเกษนี่นักชกนี่ก็มีหมุนเวียนเจอเจอกันทั้งนั้นล่ะ วันนี้มาดูมาชมตรงนี้ขอบคุณอีกครั้งสำหรับพื้นที่ตรงนี้หอประชุมอำเภอโนนคูน
เอาละครับ
แดงก็มีครูอินคำเจริญนะคะ
เอาละครับจะมีน็อก
น้ำเงินช่างถาสิงห์น้ำ
มีน็อกมีนับให้เห็นหรือเปล่านะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านเดี๋ยวก่อนจะเบิ่งคู่นี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต ชี้แจงนิดนึงนะครับเพื่อ ให้มันเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการชมการเชียร์มวยคู่นี้เดิมพันสูงนะครับก็แพ้ชนะถือว่าเป็นเกมกีฬาเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับพวกท่านมามาหลายคนเนาะก็ เชียร์กันผู้ละเล็กน้อยมันก็เลยหลายเพราะฉะนั้นผมขอความร่วมมือว่าในขณะที่มวยชกนะครับ ห้ามยืนบันไดนะครับห้ามยืนบันไดเด็ดขาดห้ามยืนเพื่อไม่เกิดปัญหานะครับ แล้วก็ ช่วงพักยก อนุญาตให้อยู่ในเชือกสองคน แล้วอยู่นอกเชือกหนึ่งคนหมายถึงว่าแต่ละฝ่ายอยู่บนเวทีได้สามแต่อยู่ในเชือกสองอยู่ข้างนอกหนึ่งส่วนนั้นก็อยู่ข้างล่างก็บ่เป็นอย่างครับขอแค่นี้เด้ออย่าขึ้นมาหลายเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับแค่นี้แหละครับอ่าเชิญชมเชิญเชียร์ต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์บอยนนท์พูนนะคะ
เอาละครับนี่คือคำชี้แจงของท่านอาจารย์บอยอภิชาติครับ
โปรโมเตอร์ในวันนี้นะคะ
พี่เลี้ยงย้ำอีกครั้งครับเท้าติดพื้นนะครับ
เออ
และก็คู่นี้รางวัลพิเศษเยอะ นะเราคนมวยด้วยกันดูด้วยความเป็นธรรมดูด้วยจิตใจที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับ
การต่อสู้นั่นคือหน้าที่ของนักต่อสู้บนเวทีนะคะเราลุ้นเราเชียร์ กันอยู่ขอบเวทีตามกติกาตามที่โปรโมเตอร์เราแจ้งไปซุปเปอร์ไนท์ ทอเทพเมืองเทียนเทียนนี่คือนักชกจากอุบลราชธานีนะคะฝั่งมุมแดงน้ำเงินตัวชาติลำชีสิทธิ์หม้อน้ำลูกหลานฝั่งประยุทธ์ศรีสะเกษนะคะ
ต่างคนต่างมีดีครับคู่นี้ขวาอยู่ที่ซุปเปอร์ไนท์ครับ ถือว่าเป็นมวย รุ่นพี่นะครับโด่งดังมาก่อนแล้วครับซุปเปอร์ไนท์ครับส่วนชาติลำชีนี่ก็สดเหลือหลายครับช่วงนี้ ซุปเปอร์ไนท์ก็หายไปพักหนึ่งนะครับกลับมานี่ก็ยังไม่แพ้ใครครับ ถือว่าสดทั้งคู่นะครับช่วงนี้ นาทีนี้นี่ ถือว่ากระดูกเบอร์เดียวกันไปแล้วครับ
มาเจอเจอกันวันนี้มาเจอเจอกันวันนี้ ศึกไทเกอร์ดาวรุ่งต้นกล้ามวยไทย
เอาละครับ
หกหมื่นหกหมื่น
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านดูไลฟ์สดไปด้วยก็ทายในใจไปด้วยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ
ซุปเปอร์ไนท์อุบลชาติลำชีศรีสะเกษ มีหกหมื่นกับพี่น้องคู่เอกคู่นำวันนี้
ครับ
สิบสี่สิงหาคมถือว่าเป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะ
ศึกดาวรุ่งไทเกอร์ต้นกล้ามวยไทยครับอาจารย์บอยอภิชาติครับ ท่าน
ติดตามนัดต่อไปรายการใหญ่สำนึกรักบ้านเกิดคุณอึ่งกมลคนรวยเพื่อนอาจารย์บอยว่าจะลงวันไหน
โอ้ คู่นี้เกรงทั้งคู่ครับไม่กล้าออกอาวุธครับอ่า
อ่า เกรงเกรงเกรง
ท่าน ผู้กองทิติพลกัญญาสายก็เลยเตือนอย่างเป็นทางการซะเลย
อ่า
วันนี้มีวรกิจจันทราพรทีเด็ดสายทันโดครับ สมัยทองดีครับให้คะแนนสามชายอยู่ข้างล่าง
กรรมการผู้ตัดสินของเราชุดนำไผ่นะ นำทีมโดยท่านร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสายประธานเทคนิคล่ะค่ะทำหน้าที่บนเวทีตอนนี้
เอาละครับดูว่านี่ครับเริ่มทักทายแล้ว ชาติลำชีครับ สมัยก่อนเป็นภาพยนตร์นะครับชื่อหนังแหละครับนี่ชาติลำชี เมื่อสมัยห้าสิบปีที่แล้วครับ หลายคนยังไม่เกิดเลยครับ ชาติลำชีครับ น่าจะเป็นมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราชครับสมัยโน้นครับ ชัยยาสุริยันนี่พี่เออนี่ป๋าหลอรู้จักดีเกิดก่อนผม
โอ้
ชาติลำชีเป็นชื่อหนังนะครับ อ่า
อ้าวหนึ่งยกผ่านไป
ครับ
เออแบบลุ้นแบบระทึกคาดว่าสองสามสี่ห้าก็คงจะเริ่มออกอาวุธหนักๆกันสำหรับคู่เอกของเรานะคะ
ครับ เหลือจาก เสร็จจากคนนี้เหลืออีกคู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเป็นมวยหญิงนะคะเทพธิดากับเพชรน้ำหวานเทพธิดามายัง อาเก็บมาด้วยห้าพัน
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวบอกกล่าวนิดหนึ่งเนาะขันเวลา มวยคู่นี้ มือเศร้านี่คุณอึ้งอุบลแจ้มาว่าขอลง ไปส่งมวยมันสนั่นเมืองมือไหนบอเพิ่นขอผมได้ในคู่นี่แหละเพิ่นขอยกคู่เนาะเพราะว่ามวยมันขาดมวยมันเปลี่ยนมือ ผมก็ได้ประสานทั้งสองคนแล้วนะครับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นยืนยันว่าเพิ่นอยากชกมือนี่บ่ลงกรุงเทพ กรุงเทพบ่ไปมือหลังนะก็ต้องขอบคุณในสปิริตของหัวหน้าทั้งสองฝ่ายอ่ะปรบมือให้นะครับตบมือดังๆเนี่ย ครับสมกับที่ว่าผมเอาเป็นคู่เอกเพิ่นก็สู้กันแบบสนุกสนุกหรือบ่สนุกเดี๋ยวท่านก็ติดตามพอย่อมลงไปชกกรุงเทพในมือนะครับย่อมชกรายการนี้ครับเราสู่ฟังครับ
ก็ขอบคุณทีมงานทั้งสองฝั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมงานครูอิงคำเจริญแล้วก็ทีมงานศิษย์หม้อน้ำด้วยนะคะ
โอ้ ก็ เป็นบุญตาของพวกเราที่ได้ดูครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่า
ได้ดูสดๆตรงนี้
เออจะไปที่มวยมันสนั่นเมืองเลยนะครับ
เราก็ได้ดูเหมือนกันแต่เราได้ดูในทีวีแต่วันนี้เราได้ดูสดๆตรงนี้หอประชุมอำเภอโนนคูน
เอ อ ขอบคุณหัวหน้าค่ายทั้งสองฝ่ายครับ
อ่า อ้าว ดูตามกันต่อเลยยกสอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเรายกศึกมวยมันสนั่นเมืองมาไว้ที่นี่ครับคู่นี้ มาไว้ที่หอประชุมอำเภอโนนคูนนี่แหละ เอาแล้วโหนี่ขึ้นบน โอ้ยชาติลำชี ทักทายแบบ รุนแรงไปแล้ว
โอ้แสดงว่าเริ่มแรงแล้ว
โอ้ซุปเปอร์ไนท์ต้องยิ้มแบบเขินๆเลยครับแหม
นี่ นี่ ต้องส่องกล้องดูเลยละจากนี้ไปนะ ยกสองอ่ะ
โอ้
ซุปเปอร์ไนท์แดงชาติลำชีน้ำเงิน
เดี๋ยวครับ
หกหมื่นเอกในวันนี้
คู่นี้ประเภท ไอ คิว สมองมวยนี่ซื้อแปรเรียกอาจารย์ทั้งคู่แหละครับ ประเภทสังฆราชเรียกหลวงปู่เลยครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เริ่มละหลังจาก ยกที่หนึ่งนี่เกรงเกรงกันตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มท้าทายกันแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชม
อาวุธเริ่มออกมาแล้ว
คู่เอกศึกไทเกอร์ต้นกล้ามวยไทยครับ นี่คือคู่สำคัญของมวยมันสนั่นเมืองว่างั้นเถอะ
ช่วงสองของวันที่สองวันนี้หอประชุมอำเภอโนนคูน
โอ้โหนี่ครับ
ดูดูทุกช็อตดูทุกช็อต ทุกสายตาจดจ้องแล้วค่ะ ต้องยืนละทั้งหมดทั้งมวลนี่ ลุ้นลุ้นอย่างระทึก หกหมื่นยกสองแล้วครับซุปเปอร์ไนท์แดงชาติลำชีน้ำเงิน
ดูแล้วทางด้านซุปเปอร์ไนท์ได้ในส่วนหนาครับ
ไอ้ เอ้ยโอ้ย
ชาติลำชีอาจจะได้ลอยนิดๆนะครับ
โอ้ โอ้
ดูในครับโอ้โห เอาละครับ สนุกตื่นเต้นเร้าใจทุกวินาทีครับคู่นี้
ทุกวินาทีทุกวินาทีทุกช็อต
โอ้ดูครับ ขยับต่อครับ ชาติลำชีครับ
เดินแล้วเริ่มเดินเริ่มจับหนักๆแล้ว ออกอาวุธหนักๆแล้วทั้งคู่ ยกสอง โอ
นี่ครับโอ้
้
นี่แหละครับศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ไม่ต้องไปกทมครับ
เอ เราดูที่นี่เลยค่ะดูสดๆกันที่นี่เลย
อ่า
ขอบคุณทีมงานหัวหน้าค่ายทั้งสองฝั่งด้วย
ขยับต่อครับ ทางด้านชาติลำชีครับ ยังมองไม่ออกยังบอกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม
ยังยังเพราะว่ายกสอง
เออนี่ ไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่นะครับ เป็นโจทย์ยากเลยทีเดียวครับวันนี้
อ่าสองยกผ่านไป
รอสักครู่ให้น้ำก่อนครับ
เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ อุ้ย ร้อนลุ้นระทึกเหมือนกันเลย
ค่า
ลุ้นระทึกเลย
ค่าดูค่าชมร้อยหกสิบดูคู่นี้คู่เดียวหายกันเลยครับ
เกินคุ้มเกินคุ้มอ่า
ต้องบอกว่าวันนี้ ศึกมวยมันสนั่นเมืองโอ้โหระดับไม่ธรรมดาครับเอามาพี่น้องได้ดูกันสดๆครับ คู่ต่อไปก็ เป็นหน้าที่ของเทพธิดากับเพชรน้ำหวานนะครับ
ครับปิดท้ายนะคะ เหลือมวยหญิงอีกคู่หนึ่งนะคะ
ก็ต้องขอบคุณไปยังทีมงานอาจารย์บอยนะครับที่ให้พวกเราทั้งสามได้เป็นผู้บรรยายและก็เป็นมีส่วนร่วมนะครับ ในศึกครั้งนี้ทั้งสองวันเลยครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
อ่า นี่ก็ไลฟ์สดโดยน้องเหี่ยวดำมวยสยามนะครับ
นะคะทางด้านเพจของดีเจจอยด้วย
อ่า
ช่อง YouTube ช่อง
ใช่ช่อง YouTube จาก
YouTube แต่ว่าทางด้านเพจของดีเจจอยผู้จาภาษามวยยาวมาแล้วนะคะ
น้องเหี่ยวดำนะครับคนโคราชเขยศรีสะเกษครับอ่า
ครับ อ่าดูชมสำหรับคู่เอกกันต่อเลย
อ่าเจ๊สำ
คาดว่า
เจ๊สำลีหนุ่มขุนทศดูอยู่ตอนนี้
คาดว่ายกสาม ยกสี่สามพี่คู่เอกของเราติดตามกันพี่น้องความมันความหนัก คงจะได้ติดตามกัน
เอาละครับมาถึงยกครึ่งทางครับ
หกหมื่นหกหมื่น
ยกนี้ของจริงล้วนๆครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับสองหนุ่มครับ มา ยกสามซุปเปอร์ไนท์ครับชาติลำชี
ไม่มี ไม่มีหยอกแย่แล้วครับยกนี้
ไม่มีไม่มี อ่ามา เอฟ ซี เราเตรียมลุ้นเตรียมเชียร์กันอยู่หกหมื่นนะ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ เงินเกือบแสนเลยทีเดียว
โอ้โหหกหมื่นครับท่านผู้ชม
ซุปเปอร์ไนท์ ทอเทพเมืองเทียนแดง
เอาละครับแข้งขวามา
ชาติลำชีสิหม้อน้ำน้ำเงิน
โอ้นี่ครับชาติลำชี ระยะนี้สดเหลือหลายครับ ยัดซ้ายเข้าไป เอาละครับ เพลงเข่าของชาติลำชีก็ไม่เป็นรองใครนะครับซุปเปอร์ไนท์ก็แม่ สื่อแปรเรียกอาจารย์ละครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้แข้งขวาทีไป
เออ เอาเอา โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับความหนักความหน่วงมาแล้วครับ เอาจัดไปจัดไป
เอาละครับใครกินใครครับเดี๋ยวก็รู้ครับ
บดขยี้เข้าไปบดขยี้เข้าไป
จับดันเข้าเชือกต่อย
โอ้ย
ยัดซ้ายเข้าไป โอ้โหครับ ตลาดหลักทรัพย์วุ่นวายแล้วครับซื้อขายกันแล้ว
เออ ซุปเปอร์ไนท์ชาติลำชี
โอ้โหเข่าใน
ยกสาม
นี่ เอาละครับ อาวุธผัดกันครับคู่นี้ เดินขยับต่อยวางแข้งขวาคืนต่อยลำตัว
โอ้
แล้วก็นี่ครับวงใน
เอา จัดหนัก
ซุปเปอร์ไนท์
จัดหนัก ซุปเปอร์ไนท์แดงชาติลำชีน้ำเงิน
จากลำชีขยับ
จัดเลยครับจัดเต็มเลยครับเอกของเรา
เดินต่อยต่อยขวาเข้าไป
โอ้ยโอ
เอาละครับมีเข่าครับซุปเปอร์ไนท์
้ย เต็ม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  โอ้ ระทึกระทึก ยกสามี
เอาท ขวาเข้ามาแข้งขวาไป
ยกสาม หกหมื่นหกหมื่น
เออโดนศอกโอ้ หล่นเลยครับ
โอ้